สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่บ่าวบ้านแฟมิลี่นะครับผม ก็ช่วงเดือนเมษาตอนนี้ครับผมอากาศค่อนข้างที่จะร้อนนะครับ วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมนะครับ มาดำน้ำนะฮะยิงปลานะ นี่แค่สองอย่างก็พอครับผม วันนี้ก็เช่นเคยมากับก๊อบแก๊บครับผมไป เดี๋ยวครับผมตอนนี้เขาก็ได้อยู่ที่ คลองธรรมชาตินะครับผมอยู่ที่ อำเภอแม่ฟ้าหลวงนะครับ จังหวัดเชียงรายของเรานะครับผมไป เราไปลุยกัน เลยนะฮะ มาได้ดับยิงเบิร์ดแล้วครับผม อากาศมันร้อน อุ้ยน้ำเย็นขนาด อยู่นิ้วเก่าเลย ครับผม ตัวแรกครับท่านผู้ชมครับ นะฮะ อยากให้ท่านผู้ชมได้เห็นนะครับผม ข้างล่างป่าเยอะมากครับ แต่ค่อนข้างที่ บ่ค่อยเชื่องครับป่าบ่ค่อยเชื่อง ช่วงนี้ อ่ะก็แก็บจับเลย ใส่เหรอ นี่ครับ ยังครับพอได้
เอาหมดอะ
เข้าได้มาข้ามเนี่ย
เอาเลย
แต้มที่3ครับผม โอ้ย ยิงโคตรยากครับ นี่ฮะ ป่าขี้หยอบไส้งามงาม แบบ โอ้ป่าโคตรเยอะครับแต่มันยิงยากครับ ป่าแห่ขนาดครับ เนี่ย โอเค ลุยกันต่อ โอ้ย มาอีกแล้วครับผม โอ้ยหมานครับ หมานมากครับ นี่ครับ
ฮี
ผมอยากให้ท่านผู้ชม ได้มาเห็นบรรยากาศในหน้าเมืองนะครับผม ป่าเนี่ย ป่าปีกแดงเนี่ยครับโคตรเยอะครับแต่มันยิงยากครับ เนี่ยว่านี่ไส้ใหญ่ๆเลยครับผมนี่ครับ เนี่ย ไส้ประมาณนี้ครับ โอ้ยสุดยอดครับนี่ นี่ฮะ ต่อครับผม นี่ครับทำให้ว่า ปลาสร้อย ไส้งามงาม งาม
เก็บปลา
โอ้ย โอ้
เดี๋ยวเก็บปลา
ได้อีกแล้วครับผม ปลาขี้ยอบครับ
ไปใส่เลย
โอ้ สังเกตว่าจะมีขีบเหลืองๆนะฮะปลาขี้หยอบนะฮะมีขีบเหลืองๆ นี่ครับความจริงก็เอาถุงไม้ครับ <laughs> แต่มีคนลืมเนาะ โอ้ย นี่ฮะ อุ้ยได้เยอะแล้วครับผมเนี่ย ต่อครับต่อ เจอสัตว์ประหลาดครับผมนี่ฮะ นี่ฮะชักเกอร์ครับผม นี่ เดี๋ยวเราไปทำเมนูเด็ดครับ สุดยอดตัวใหญ่มากครับนี่ฮะ นี่ตัวเท่าแขนเลยโอเค เดี๋ยวต่อ ไม่
ให้เห็นแล้วนะ
ผมแน่นอน นี่
จับสดจับสด
นี่ครับผมแซลมอน
นี่ครับ
โอ้แซลมอนครับผม นี่น่าจะเป็นตัวแม่ครับตัวเมียครับผม ดูจากลักษณะลำตัวของมันนะฮะเนี่ยตัวโน่นอ้วนครับ น่าจะไข่ด้วยครับผมนี่ ไปครับ
จะคือป่าในศูนย์พันธุ์เราต้องจะได้
เราต้องกินมัน เราจะกินมันสดๆซึ่งมันจะให้โปรตีน และโปรตีนจะให้พลังงานแก่ร่างกายของเรา เราจะกินกันสดๆครับผมดูนะครับผม บ้าไปแล้ว <laughs> โอเค นี่ครับผม สรุปผลงานของวันนี้ นี่ฮะ ป่าค่อนข้างที่จะแห่ครับป่าบันยูนิ่งครับ ก็เลยได้ประมาณนี้ นี่ฮะก็ได้ชักเกอร์3ตัวนี่ก็ คุ้มละ เราจะทำเมนูเด็ดกินกันที่บ้านครับผมไปเดี๋ยวไปเจอกันที่บ้าน ครับผมท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมก็ จะทำการ แล่ชักเกอร์ครับผมที่สำคัญที่ต้องมีมีดที่คมนะครับแต่อันนี้บอกใครคมครับบ่ได้ฝนมันเนาะ อย่างแรกเขาต้องเอาข้างหลังออกก่อน เอาข้างหลังมันออกก่อน แล้วก็ เนี่ยแทะ กระดองครับผม เนี่ย แทะเกาะมันออกไป นะ เป็นงี้นะ ไม่ แหลบ นี่ครับท่านผู้ชมครับ ไข่ครับผม จะประมาณนี้ครับเนี่ย เหมือนไข่ปลาแซลมอนนะครับ
ว่าไปเลย
โอเค เราก็ถลกมันออกมาอย่างนี้ นี่ฮะ นี่ครับผม เนี่ยก็จะแดงๆอย่างนี้ครับผม สวยๆครับ แล้วเราก็จะเอาไข่มัน เวลา ทำปลาชักเกอร์ต้องใส่ถุงมือทุกครั้งนะครับเพราะว่า หนังของมันจะเหมือนกระดาษทรายครับ มาอั้นมือของท่านอาจจะ ถลอกปอกเปิกได้นะ นี่ครับผม โอ้โหสวยๆแล้วครับนี่ นี่ฮะ ไข่ใหญ่มากครับผม นะครับ ข้างในก็จะประมาณนี้นะฮะ นี่จะให้ตากล้องกินฮะ โอเค
นี่บาซิล
นี่ครับผม ก็แล่ออกมาก็จะประมาณนี้นะครับ เราก็ซอยเป็นตินเป็นตินอย่างนี้นะครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปทอดปุ๊บแล้วเราก็จะเอาไปผัดกะเพราครับ ไป โอ้ นี่ครับผม สุกแล้วก็จะประมาณนี้ฮะสีสวยๆครับเหลืองๆสวยๆเลยฮะเนี่ย นี่คือทอดเสร็จแล้วนะฮะขั้นตอนต่อไปเราก็จะเอาไปผัดกะเพรานะฮะ ที่เราทอดเพื่อไม่ให้เนื้อปลามันเละนะครับผม นี่ฮะ นี่ครับไข่สวยๆเลยนะฮะ เดี๋ยวเราไปผัดกันครับผม นี่ก็เป็นปลาตัวเล็กๆที่เราได้มานะฮะเราจะไปกินเล่นพลางๆนะฮะนี่ฮะ เราจะให้ เพื่อนๆเด็กๆกินเล่นพลางๆนะฮะ เป็นของว่างเนี่ย ทอดกรอบครับหมักเรียบร้อยฮะ กินแบบนี้นะฮะง่ายๆดีครับผม นี่ฮะเราก็ทำการคั่วพริกผัดพริกไปก่อนนะฮะ ให้มันหอมนะฮะผม นี่ โอเค หอมแล้วต่อไปก็ นี่ฮะชักเกอร์ครับผม ใส่ลงไป นี่ฮะ นี่ฮะจากนั้นก็ใส่กะเพราลงไปนะฮะผม โอ้โห กลิ่นหอมครับ ใช้ได้ครับผม ต้องอร่อยแน่นอนนะฮะ ตอนนี้เราปรุงเรียบร้อยแล้วนะฮะรอ เสิร์ฟ นี่ครับผมในที่สุดก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะฮะหน้าตาก็ออกมาสวยงามนะฮะนี่ฮะ ไข่ครับผมสุดยอดนะฮะหอมมาก แล้วครับผมนี่ฮะก๊อบแก๊ปเป็นคนลองก่อนนะครับผม
ไข่ปลาซักเกอร์
นี่ครับ เป็นไงบ้าง
ในหัวนุ่มเอาสุดยอด
สุดยอดเนาะ มันเนาะมันก็
มัน
สุดยอดเนาะอ่ะ มดลอง กินกับน้ำลำไย นี่เนื้อเน้นๆครับผม โอเคเนาะ ทีนี้ก็ตาผมมั่งแล้วครับ แน่นอนอยู่แล้ว เราชอบกินไข่มัน เราต้องกินไข่ครับผม นี่ครับท่านผู้ชมครับ ครับ ข้างใน แบบนุ่มๆเลยครับ กรอบนอกนุ่มในครับผมนี่ฮะดูไข่มันครับ แน่นๆครับ
โอ้ปัง
นี่ครับผม นี่ฮะ ชิมแล้วนะครับผม ยอดฮะ แนะนำเลยครับ เมนูนี้ครับ ซักเกอร์นะฮะ ผัด กะเพราครับผม
ผัดกะเพรา
นี่ก็เป็นปลาเล็กปลาน้อยที่เขา ยิงมานะครับ ไปยิงกันสองคนนะ <laughs> ทอดกรอบครับเนี่ย แต่ก็บ่ค่อยกรอบสักเท่าไหร่ <laughs> โอเคครับผม ถือว่าอร่อยครับ แนะนำเลย แนะนำให้ทำตามเลยครับผม ซักเกอร์อะ ช่วยกัน ลดนะฮะ ลดปริมาณมันลงพ่องครับ เพราะว่ามันทำให้ ตลิ่งน้ำของเขานะครับผม สุดนะครับ มันไปกัดเซาะตลิ่งบ้านเฮานะครับ กินเลย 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 ครับผม เฮาก็จะกินกันจนหมดนะครับ
วันนี้มีแต่เด็กเล่นเกมนี่
<laughs> ครับผม กินปลาซักเกอร์ไปเล่นเกมไปครับ ม่วนครับ ก็สำหรับท่านผู้ชมที่ชอบคลิปนี้นะครับ ดำน้ำนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามหื้อช่องบ่าวบ้าน แฟมิลี่ ของเราตวยนะครับ จุบุ ครับผม นี่ <laughs> คุณนึกว่าสายัณห์ <laughs> บายบายครับ